โอ้ พี่น้องครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยชายหล่านะครับ พาเลาะครับ มื้อนี้บรรยากาศแดดลมลมตก มานั่งอยู่ริมโขงครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกัน เขากำลังเฮ็ดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ แต่ว่าอยากลมอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยครับ สวัสดีครับ FC จากบ้านนาสะแบง ลมแฮงครับ พามานั่งเบิ่งรถเครนครับนี่ ภาพสั่นหรือว่ามีเสียงรบกวน หรือว่าลมพัดก็ขอโทษขออภัยนะครับ เช็คสัญญาณให้นะครับ สัญญาณดีบ่ครับ สัญญาณดีกด 1 นะครับ สัญญาณบ่ดีนะครับ กด 2 นะครับ กำลังทำงานอยู่ครับช่าง เบิ่งเครนนะครับ จะหมุนอยู่นะครับ พอเห็นคนงานอยู่ครับ อยู่ ย่างไปย่างมาครับนี่ โอ้ สัญญาณก็แบบขาดๆ หายๆ เนาะ ลม นี่ครับ ใกล้จะเป็นจริงแล้วครับนี่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ อยู่ฝั่งไทยนะครับ อยู่จุดที่ตั้งนะครับ จะเป็นบ้านดอนยมนะครับ แต่ถ้าอยู่ทาง ฝั่งสปป.ลาวนะครับ จะอยู่ บ้านกล้วยนะครับ จะเป็นบ้านกล้วย บ้านพี่เมืองน้องเราครับพี่น้อง ใกล้จะมาหาสู่แล้วครับนี่ครับใกล้จะชนกันแล้วครับเห็นบ่รอยต่อนะครับ รอยต่อแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ นี่ครับผมให้มาเบิ่งรถเครนนำกันนะครับเพิ่นเฮ็ดหยัง อ๋อครับ เร็วนี้สิมีวิธีเทปูน เชื่อมสะพานสอง ฝั่งไทยลาวครับ บ่ได้มาโดนแล้วครับนี่ หาเงินค่ารถอยู่ครับ เอาครับพี่น้องครับรับชมจากจังหวัดใดนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเล่นกันได้นะครับ สวัสดีครับ ผู้ชม17คนนะครับ เช็คสัญญาณให้นะครับ สัญญาณดีป่ะครับ สัญญาณดีกด1ครับ สัญญาณบ่ดีกด2ครับ มันเคนนี่หมุนไปหมุนมาครับนี่ บุญบ้านบ่ครับบุญบ้าน เดี๋ยว ก็บ่มั่นใจครับ เดี๋ยวผมไปถาม เดี๋ยวผมจะถามให้ครับ สะพานหยังครับพี่ โอ้สะพาน บึงกาฬปากซันเฮาครับ นี่จะเป็นสะพานแห่งที่5นะครับ รับชมจากจังหวัดใดนะครับคอมเมนต์ สัญญาณชัดดีป่ะครับชัดกด1ครับ นี่จะเป็นสะพานบึงกาฬบริคำไซครับ เป็นสะพานไทยลาวแห่งที่5น้องใหม่ล่าสุดนะครับ เอาครับพี่น้องไปว่างๆครับ มานั่งเบิ่งโอ้ผม FC จากนาสะแบงครับ ขอบคุณหลายๆครับ ยะลาโม ยะลาภาคใต้บ่ครับ โอ้ย พี่น้องทางยะลานะครับ ผมจะพูดไทยบ่ถนัดนะครับ ผมจะใช้สำเนียงของผมเองเลย เอาเบิ่งภาพไปก็ได้ครับ นี่นะ เบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง ภาพไลฟ์สดน่าจะบ่ค่อยชัดละเอียดปานใดเนาะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งเส้นเคเบิลนะครับ ผมมามื้อนั้นได้จักเส้นนี่บ่ครับ มื้อนี้ได้หกเส้นแล้วครับนี่ แต่ละต้นนะครับ ก็จะชนกันแล้วครับนี่ รอยต่อนะครับ ทุกรอยต่อระยะเสา แต่ละจุด แต่ละจุดนะครับ นะครับ จะเป็นฝั่งทางฝั่งลาวนะครับ สายตาผมเบิ่งภาพมันก็เต้นไปเต้นมา พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านแห่งสิตาลายเนาะพี่น้อง บริษัทหยังครับ ทำสะพาน โอ้ นี่ผมบ่มั่นใจนะครับ บ่แน่ใจอีกครับว่าบริษัทใด ต้องขอโทษขออภัยกับข้อมูลนะครับ นี่ผม มี FC เพิ่นอยากเห็นสะพานเพิ่นฮอดไส เฮ็ดฮอดไสแล้วครับ ผมเข้ามาถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง แต่เรื่องข้อมูลบริษัทนี่ผมบ่ได้ศึกษานะครับ เบิ่งคนย่างเทิงพี่น้อง คนเดินอยู่ข้างบน สิแล้วหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ยังเหลือประมาณอยู่จักเม็ดนะครับ จากต้นที่ 12 ฮอดต้นที่ 13 นะครับนี่ รอยต่อนะครับ เจ้าถ่ายอยู่ฝั่งไหน ฝั่งไทยหรือฝั่งลาว โอ้ ตอนนี้ผมยืนอยู่ฝั่งไทยครับ ผมเช็คสัญญาณเบิ่งซื่อครับ ว่าสัญญาณมันจะชัดบ่ <coughs> บุญพระเวทบ้านผมนาสะแบงวันที่26มีนากลางวันหมอลำซิ่งตอนบ่ายแห่พระเวทรถแห่ กลางคืนหมอลำ ทุกคณะ คุณพล รวมมิตรสอดแจ้งครับโอ้ ครับบุญบ้านนาสะแบง บุญบ้านนาสะแบง บึงกาฬบ้านเฮาวันที่16ด้วยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สัญญาณดีบ่ดีนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ ครับใครต้องการเบิ่งหมอลำซอดแจ้งครับวันที่26นะครับ เป็นบุญพระเวทบ้านนาสะแบงนะครับ ครับผม เอาพี่น้อง ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะ เข้ามาอัปเดตระยะระยะให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ความคืบหน้าเพิ่นคืบหน้าไปฮอดไสแล้วครับ แล้วก็สิถ่ายเป็นจุดเป็นจุดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลงไลฟ์สดตรงนี้นะครับ ลมเริ่มมาแรง ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สำหรับไลฟ์สด ผมจะลงไลฟ์สดแล้วครับพี่น้อง ลมมันแห้ง ไม่ติด เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อคลิปเดี๋ยวครับไปเบิ่งเพิ่มเติม คลิปครับผมจะลง เกิน 2-3 มื้อครับ มาฮอนหรือยังครับ บ้านได้โอ้ บ่รู้คือกันครับ <laughs> พี่น้องผมจะขอลงไลฟ์สดสำนี้นะครับพี่น้อง เช็คเบิ่ง อ๋อครับลงมาได้เดียว ผมตัดแล้ว ประมาณ 2 มื้อครับ ถ้าผมถ่ายลง ส่งนะครับ ผมไปตัดต่อ ถ้ามีเสียงลมรบกวนเลยผมจะเอาเพลง ของอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับให้ฟัง คนบึงกาฬบ้านเฮานะครับอาจารย์ภูเอาพี่น้องครับขอให้อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนครับ ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ